เหตุบ้านการเมืองอ่ะ
จะเป็นยังไงแล้ว จะเป็นอย่างนั้นงั้นแน่ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปยังไง
ทหารไทยเราเก่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
จริงๆไง
อ๋อ
แต่ก็ให้ยายไปรบไปได้ไหมนะ
ฮะ
ให้ยายไปรบด้วยไปได้ไหม
ไปได้
ฮะ <laughs> พูดสุ่มสี่สุ่มห้าต้องเอาไปจริงเหรอ
ขำตามเลย
ขาไม่ค่อยดีไปไม่ได้หรอก
เออ
ไปไม่ได้
<chuckles>
ขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะ
ต้องร้องเพลงรักเมืองไทยด้วย
อ๋อ
ร้องเพลงรักเมืองไทยเป็นกำลังใจให้ทหารหน่อย
รักเดี๋ยวนี้เหรอ
เออรักดูนี่สิ
รักเมืองไทย
เออ
ชูชาติไทยชนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายก็ไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ที่ใด ใครคงเห็นใครคงจะได้เห็นดี
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สู้สู้
สู้อะไรอะ
ขอบคุณมากๆเลยคลิปน่ารักมาก